เหรียญ5 บาท ปีพ.ศ. 2543 ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม FC ทางบ้านให้รู้แล้วก็หายข้องใจกันไปเลยนะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามจาก FC ทางบ้านนะครับว่าเหรียญ5 บาทปี 43 ปัจจุบันมีราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่ส่งเข้ามานะครับหลายๆคนที่มีเหรียญนี้ผมก็รู้ว่ามีผมก็มีเหมือนกันนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาเท่าไหร่แพงจริงหรือเปล่าบางคนเนี่ยก็ไปฟังจากช่องนั้นช่องโน้นช่องนี้มานะครับหรือไปหาตาม Google มานะครับก็เดี๋ยวมาตอบคำถามให้รับรู้รับทราบทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2543 เนี่ยเป็นเหรียญ5 บาทคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับมีขนาด 24 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิต สูงถึง 146,920,000 เหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเยอะมากมหาศาลเลยนะครับดังนั้นผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เหรียญนี้จะมีราคาแพงถ้าเป็นบล็อกธรรมดา เพราะว่าจำนวนการผลิตสูงถึง100 กว่าล้านเหรียญเนี่ยปัจจุบันก็ยังสามารถพบเจอได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารร้านกาแฟแอปสั่งอาหารหรือว่าเงินทอนต่างๆสามารถพบเจอได้อยู่นะครับถือว่าไม่ได้หายากอะไรถ้าเป็นบล็อกธรรมดาอ้าวแล้วบล็อกธรรมดาของเหรียญนี้เป็นยังไงมาดูกัน นะครับ ดูนะครับเหรียญนะครับพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับพระเศียรหันขึ้น เห็นไหมครับพอผมพลิกข้างตามผมนะอย่าพลิกแบบอื่นนะ ปึ๊บนี่เป็น ด้านก้อยหันลงอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญ5 บาทปี 43บล็อกธรรมดานะครับหรือที่ในวงการนักสะสมเนี่ยเขาจะเรียกว่าบล็อกพระเศียรกลับเดี๋ยวผมให้ดูว่าบล็อกพระเศียรกลับจริงๆมีหน้าตาเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ พระเศียรหันขึ้นแต่ด้านก้อยหันลงก็คือด้านพระเศียรกับด้านก้อยเนี่ยหันไปคนละทิศคนละทางกันเขาเรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรกลับถ้าเหรียญ5 บาทปี 43 ของท่านเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าเหรียญของท่าน ปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับก็อันนี้บอกให้รับรู้นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนส่งมาบอกดูมาจากช่องนั้นช่องโน้นช่องนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าหากเหรียญของท่าน เป็นเหรียญสภาพ UNC ที่ไม่เคยใช้งานนะครับไม่ใช่เหรียญที่ผ่านใช้น้อยนะฟังดีๆนะครับไม่เคยใช้งานเนี่ยคือต้องได้มาจากถุงจากกองกระสาบนะครับบางคน ไป ซื้อของตามร้านอาหารแล้วพอได้เหรียญที่มันสภาพดูดีหน่อยมาก็มาอ้างว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้อันนี้คือโกหกแล้วนะครับความจริงเนี่ยคือเหรียญมันคือผ่านใช้แต่ผ่านใช้น้อยแบบนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ถ้าเป็น UNC ไม่ผ่านการใช้งานได้มาจากถุงของกองกระสาบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณหลัก10กลางๆนะครับแต่ถ้าหากเหรียญของเพื่อนๆเป็นเหรียญพระเศียรตรงเหรียญพระเศียรตรง ปีนี้ถือว่าหาค่อนข้างยากนะครับผมพูดนิดนึงเหรียญพระเศียรตรงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมสอนให้ดูนะครับคือเหรียญปี45ปี43ผมยังไม่มีบล็อกพระเศียรตรงนะเพราะว่าเหรียญหายากนะครับ ดูนะครับพระเศียรหันขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ พอผมพลิกข้างๆ ปุ๊บแบบนี้ เห็นไหมครับตาเจดีก็หันขึ้นเหมือนกันถ้าเหรียญ5บาทปี43ของท่านเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย จะมีราคาสูงขึ้นมาถึงหลักพันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า ก็ลองศึกษาข้อมูลหาความรู้ดูนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันบล็อกพระเศียรตรงไม่ได้พบเจอกันง่ายๆหรือพบเจอกันบ่อยๆนะครับและเหรียญถ้าเกิดจะมีราคาหลายๆพันเนี่ยก็ต้องเป็นเหรียญ5ปี43ที่เป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านนะครับยิ่งถ้าเป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านเนี่ย จะยิ่งมีราคาแพงย้ำนะครับถ้าเหรียญ5ปี43ของท่านเป็นด้านก้อย2ด้านก็คือ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญ5บาทประเทศไทยพ.ศ. 2543 ด้านหลังก็เป็นเหรียญ5บาทประเทศไทยพ.ศ. 2543 พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านนะครับและเหรียญของท่านเป็นเหรียญแท้จะมีราคาสูงถึงหลายพันบาทนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ศึกษาข้อมูลหาความรู้กันสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เหรียญ5ปี43เนี่ยถ้าเป็นแบบธรรมดาที่ผ่านการใช้งานบล็อกพระเศียรกลับผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับถ้าเป็นพระเศียรกลับสภาพ UNC แกะมาจากถุงราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลัก10กลางๆแต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง พระเศียรตรงเนี่ยสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานก็อยู่ที่การต่อรองกันนะครับส่วนถ้าแพงที่สุดเนี่ยคือหลายพันบาทเนี่ยก็คือต้องเป็นเหรียญ5ปี43ที่เป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านด้านก้อย2ด้านเป็นยังไงก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราพลิกกลับด้านหลังเนี่ยก็จะต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับคือเหรียญด้านก้อย2ด้านเป็นเหรียญตลกหรือที่เขาเรียกกันว่า error coin ซึ่งผมไม่มีนะครับบอกไว้ก่อนคืออันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่าหลายคนถามกันเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยพี่เหรียญนี้ราคาแพงจริงหรือเปล่าเหรียญนี้ 5,000 10,000จริงไหมคือต่างคนต่างไปดูจากเว็บไหนมาผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็คลิปนี้มาตอบให้ถ้าจะ 5,000 เนี่ยจะต้องเป็นด้านก้อย2ด้านแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเหรียญธรรมดาไม่มีทางถึง 5,000 แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันสักนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอส่งมาแล้วไม่ใช่เนี่ยก็มีอาการหัวร้อนนะครับแต่ FC ทางบ้านที่นิสัยดีเนี่ยมีเยอะนะครับก็ผมโอเคนะใครส่งมาแล้วจะใช่ไม่ใช่เนี่ยส่งมาเฉยๆไม่ว่ากันนะครับส่งมาผิดแต่เฉยๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่พวกส่งมาแล้วนิสัยไม่ดีมีอาการเกรียนคีย์บอร์ดหรือหัวร้อนเนี่ยคราวหน้าไม่ต้องส่งมานะครับเพราะว่าเหรียญที่คุณมีส่วนใหญ่ที่คนประเภทนี้ส่งมาก็เป็นเหรียญหาง่ายทั้งนั้น ถ้าของคุณดีจริงเจ๋งจริงผมซื้ออยู่แล้วนะครับ ประเด็นคือมันเป็นเหรียญหาง่ายไงผมหาที่ไหนก็ได้ผมก็เลยไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเหรียญคุณหายากเนี่ยทางร้านยินดีรับซื้อนะแต่ถ้าเหรียญคุณหาง่ายแล้วคุณไม่ศึกษาแล้วคุณมาโมเมเองอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนก็แล้วกันศึกษาก่อนส่งมาขายนะครับจะได้ไม่ผิดหวังทั้งสองฝ่ายเวลาคุณบอกมีเยอะผมก็ดีใจนะครับเพราะว่า เฮ้ยนึกว่าเป็นเหรียญหายากทั้งหมดโอ้โหที่ไหนได้เหรียญหาง่ายทั้งแผงเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ศึกษาก่อนนำมาขายนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเหรียญหายากมันก็หาได้น้อยลงเรื่อยๆนะเราพูดกันตามตรงแต่ว่ามันก็ยังพอมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ อยากให้ทุกคนมีความรู้ได้รับความรู้กลับไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ